กูแบบ
Hello everyone ก็สวัสดีด้วยนะครับ
กู
โอ้ย
กูแบบเดินไล่
คือช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้อัพคลิปนะพอดีปวดหัวนะครับ แต่ก็พยายามจะอัพให้นะ
กดโคตรเกลือ
โอ้ไม่รู้เป็นไรนะครับ ก็ รอลงยัดนายา มีคนไหมครับไม่มีว่ะ
ลงตึกนะ
อืมเหมือนจะตี้สองตี้นะครับ โอ้โหเราได้ปืนเลย กระเป๋าสองพร้อมระเบิด เรามาอยู่บ้านนี้ก่อนนะครับ เช็คอ๋อนี่ไง กำลังเปิดประตูปุ๊บเห็นเลย
กูนี่ไงแบบ หลายบาทเลย
เดี๋ยวเราไปเก็บตัวนั้นกันนะครับ ตัวนั้นน่าจะอยู่ตัวเดียวนะ
พอละพอละเออละ
เพราะเพื่อนเขาผมเห็นลงตรงนู้นหมดเลยนะครับ บ้านอันนี้แหลมมาตัวเดียวเลย เอออยู่นี่เอง ระเบิดเลยครับ ง้างระเบิด ไม่น็อกไม่เป็นไรนะ รอชาร์จ
ใคร
อ่ะ จะน็อกไง ก็คือการใส่หูฟังเนี่ย มันจะช่วยให้คุณได้ยินเสียงดีขึ้นนะครับ
เอ้แบบ
แนะนำว่าให้ใส่เนาะ
เอาดีมันเอาดี ทีแรกกูเข้ามาแล้วแบบว่าจะเล่นไงแต่ว่า
เอ้ย คนวิ่ง
ไม่เห็นไม่เห็นใครออนใช่ปะ
บ้านฟ้านะครับ
พอเห็นเฟซออนแล้ว กดเชิญไปแล้วออกไปอะ
นี่ไง โอ้เขานอนว่ะ
ก็เออยังไม่เล่น
มัน มันตึกนี้นะครับ เมื่อกี้ผมเห็นแล้วครับ อืม โอ้ย ไม่น็อก เพียงตรงนะ แต่ว่าทำไมกระสุนไม่ขึ้น มาแล้ว โอ้ ผมไม่เห็นนะครับ หญ้ามันบังว่ะ เจ็บ น็อกครับ โอ้เดินซ้ายนั้นหมดที่นะ เราเดินยัดเลยดีกว่า เขาเพิ่งยิงกันหมดเลย อืมของฟรีอิ่มอิ่ม
ทำไมเสียงหูฟังกูมันหลอนๆไงเนี่ย เสียง
น่าจะอยู่แถวบ้านหน้านี้ครับ ข้างหน้าเลย ผมไม่รู้ว่าระเบิดตรงนี้จะลงแหล่งหรือเปล่านะ เฮ้ย แต่เขาจะชาร์จผมนะ
ข้างบนน็อกข้างบนน็อกข้างบนน็อก วันเนี้ยดาดฟ้าน็อก
รอดักนะครับ บันไดนี้ บันไดร้อยศพ มีบอท ชาร์จบอทมาเลย เขาอยู่ข้างล่างตึกผมเนี่ยครับ คือการใส่หูฟังเนี่ยจะทำให้เรารู้นะครับ โอ้ my god เกือบตาย เออ คือการใส่หูฟังเนี่ย มันจะทำให้เรารู้นะครับว่าศัตรูอยู่ตรงไหนนะ
ยัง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  หมดป่าวะ ไม่หมดมั้ง
แล้วตัวเดียวแหลมมากเลย เสียงบอดข้างหลังนะครับ
ไม่มีหรอ
เฮ้ย นี่ บอดจ๋า
I got supplies.
โอ้โห ไม่มีปืนดีๆเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปต่อกันเลยนะครับ อืม มีคนยิง flare กันนะครับ แถวข้างหน้าผมนะ
เออกูยังไม่ได้ซื้อยาน้ำ
จะมีคนหรือเปล่า เฮ้ยว่าแป๊บ อือหือ หัวแตกเลย นายจะมาดักกินไก่เหรอเพื่อน จะปั๊มยาก่อนนะครับ ผมไม่รู้เพื่อนเขาอยู่ตรงไหนบ้างนะ
โอเค
มันจะมีคนวิ่งมา
กูวิ่งซ้ายนะ
นั่งฟังเสียงนะครับ เขาวิ่งไปแล้ว เฮ้ย นั่นไง มันว่ามี เฮ้ย ขวานี่อะไรเนี่ย เฮ้ย บอท โอ้โห หัวแตกนะครับ ให้เพื่อนเขาตรงหน้าต่าง
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
เจ็บนะ ยิงซ้ำไปนะครับ เผื่อเขากระโดดลงมา ทางระเบิดเลยครับอย่างนี้ ไม่รู้จะโดนหรือเปล่านะครับ แต่เขาเจ็บมากเขาน่าจะปั๊มยานะ เสียงระเบิดขึ้นแล้วไปเลยครับ
ตรงนี้นะตรงนี้หนึ่งตัว
อืม เกือบโดน มีตัวเดียวนะครับ ผมปาไป
ไม่อยู่ตัว
Marked a location.
นะครับเผื่อมีคน
ตึกข้างๆมีอีกตัวหนึ่ง
เงียบแบบนี้ไม่น่ามีครับ ไหลตายแล้ว เก็บของกันนะครับ เพื่อนมาตรงนู้นมีคนนะ อ๋อ ปวดหัวมากเลย ขับรถหาคนกันครับ เอ๊ะ มีคนขยับอยู่ ไม่รู้ว่ากี่ตัวนะครับ แตก โอ้ย เกือบยิงไม่โดนนะ <laughs> ขึ้นรถกันดีกว่า ไม่น่ามีคนนะครับ เพราะว่ามีตัวเดียว น่าจะหนีมาจากรถฮอกสกูมีรถจอดทิ่มว่ะ เดี๋ยวเราทิ่มสกูเลย ผมว่าน่าจะมี โอ้ย นี่ไง มีจริงด้วย เอ้ย นี่ไงข้างบน โอ้ย ระเบิด รถจอด
Help!
โอเค หัวแตก เดี๋ยวชุบนะเพื่อน แป๊บ โคตรเจ็บอ่ะ ขึ้นไปดับฟ้านะครับเดี๋ยวเราขึ้นเอ้า โดนตี้รถฮอกยิงนะ เดี๋ยวชูเพื่อนก่อนนะครับ มันอยู่รถทองนะถ้าเราเปิดน็อกไปตัวหนึ่งผมว่าผมจะทิ่มเลย เดี๋ยวเปิดน็อกให้ตัวหนึ่งทิ่มเลยนะเพื่อน น็อกโอ้โหเชี่ยไม่น็อกอุ้ยอุ้ย
น็อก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 
สวย ขวามีว่ะ เปลี่ยนมุมเนี่ยว่ะ
น็อก
Form up on me.
อ๋อก็ไปดิเป็ด
เดี๋ยวเราขึ้นไปชาร์จมันดีกว่าครับ
อุ้ยยิงกูยิงกู
เพื่อนเรายิงน็อกละ แต่ผมว่ามันชุบกันทันแน่เลยว่ะ
Watch out!
เปิดน็อกให้ได้อีกตัวนึงก่อนค่อยขึ้น
เออ
อืม
กูไม่เห็นตัว
มีหลังต้นไม้นะวิ่งอยู่ โดนนัดหนึ่งครับ เกือบไป
โอเคโอเค
คือผมอยากจะหามุมที่มันยิงได้เอ้านี่เพื่อนยิงนอกละ
Let's go!
ไปกันเลยไปกันเลย
ไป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 
เพื่อนไม่ขึ้นว่ะ
ข้างบนข้างบนข้างบน
มันน็อกไปสองตัวแล้วนะแต่ว่า
เพื่อนยิงข้างบนเลยเป็ด
ผมว่ามันน่าจะชุบได้ว่ะเพื่อนไม่ขึ้นอ่ะ เพื่อนจะเดินหรือเพื่อนจะขึ้นอ๋อเอาดีๆเอาขึ้นมา โอ้โหกว่าจะขึ้นไป เดี๋ยวผมลงเอ้ยนี่ไงขยับเดี๋ยวผมลงไปยิงมันหน่อย โอ้หัวแตกไปครับน็อกละ
ไปไปไป
มันจะเหลือสามตัวนะเรามีสี่คนน่าจะ ได้เปรียบนะครับ
Watch out!
โอเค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 
เดี๋ยวจอดเนินหน้าเลย น่าอยู่บนเขาเนินหน้าครับเดี๋ยวผมชิดไปเลย
Watch out!
สวยเพื่อน เฮ้ยข้างหน้า เปลี่ยนสโคปมัน โอเคน้องหนึ่ง
อุ้ยเฮียกดไม่ติด
หลังบ้านน็อกสองเรียบร้อยหลังบ้านอะไรหลังต้นไม้นะ
ไอ้เฮียกดไม่ติดเมื่อกี้โทษทีแบบไป
โอ้โหเพื่อนน็อกว่ะเดี๋ยวสโมกชุบก่อน ทำเลนี้ไม่ดีเลยนะครับ
มัน กูกดไม่โดนเลยครับมั้ง
ชุบเพื่อนก่อนนะ โอ้โหฟาร์มเต็มอิ่ม
Thank.
สวยเพื่อนโอ้โหเละ น็อกหนึ่ง
ข้างบนข้างบนข้างบน
เสียง อ๋ออยู่ข้างล่างน็อกสอง เพื่อนยิงน็อกไปตัวหนึ่งนะมันเหลือตัวเดียวเพื่อน ช้างมันเหลือตัวเดียวช้าง
ข้างบนข้างบนข้างบน
ไหนวะ
ไม่เห็นวะอ๋อ
ไม่อยู่อ่ะ มันไม่อยู่นะ ผมไม่มั่นใจอยู่ไหนนะ
Marked a location.
ไอเบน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 วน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 
เอ้าเพื่อนมาร์คมีคนว่ะ ขับหาตั้งนานยังไม่เจอคนเลยครับเหลือสิบห้าคนแล้ว
เพื่อนมาร์กอะ แถวๆตรงเนี้ย ลองดูบนเขา ไหม
Watch out!
บนเขาบนเขา
อืมไว้นี่
นี่นี่
เรียบร้อย ไม่ใช่ตัวเดียวของตีเมื่อกี้นะ ไม่อยู่คนเดียวอย่างนี้ก็ตายสิครับ บ้านมีคนนะ เพื่อนมาร์คไว้
เอาอยู่ล็อกอยู่ล็อกอยู่ ข้างบนข้างบน
ชาร์จเลยละกัน เดี๋ยวผมเนตก่อนนะครับ น็อกสองนะ
เฮ้ยกูติดเสา
เฮ้ย ตามมาว่ะ เออ ตอนแรกก็นึกว่าเพื่อน ไม่ใช่ เหมือนอะไรนะครับ ตอนแรกนึกว่าเพื่อนนะ จบเลย
เสียงเท้าไหนวะ
เฮ้ย ปักกี้ว่ะ
บักกี้มาบักกี้มา
อือฮึหมดตี้นะครับ เยี่ยมมากเพื่อน ทีมสุ่มเรานี่มันดีจริงๆนะครับ ผมมาแค่กับช้างนะ เบอร์สอง เกมนี้ตึงจริง ตึงกัน ไปครับไปครับเพื่อน หาคนดีกว่า อยากยิงคนแล้วเนี่ย เดี๋ยวปั๊มน้ำก่อนนะครับ ผมขับหาผมว่ามันน่าจะอยู่แถวนี้แหละเหลือสิบตัวนะ ไม่เจอคนเลยนะครับ เฮ้ย นอนอยู่
โอ้นี่ไง
ยิงอยู่เพื่อน โอ้โห ตาย สวย
ช่วยด้วย
เจ็บอยู่เจ็บอยู่
เห็นตัวเดียวนะครับ เพื่อนมันอยู่หลังแม่ง เฮ้ย ข้างหลังยิงมา นอนอยู่ สโมกก่อน สโมกก่อน สโมกก่อนเพื่อน น็อกสองแล้ว อย่าเพิ่งชุบดิ สโมกก่อน เออเออ สโมก เออเยี่ยม สโมก สโมก
ตรงไหนวะ
คือเราเจอตัวนอนยิงว่ะแม่ง
ไปไปไป ไปไปไปเดี๋ยวชู
เพื่อนไม่สโมกกันเหรอ สโมกเอง เรามีตั้งห้าลูก
Thank you.
เก็บสโมกมาเล่นท้ายวงก็ดีนะครับ
Thank you.
จังหวะน็อก เนี่ย หรือว่าจังหวะที่เราจะชาร์จเนี่ย
Watch out!
แบบเราโดนลุมนะครับ
Marked a location.
แนะนำให้ปา smoke นะ แล้วเราก็นอนอยู่ใน smoke นะครับ เขาจะหาเรายากขึ้นนะ
หมดเลยหมดเลยหมดเลย
ถ้าท้ายๆวงนะครับ แนะนำ เล่น option เยอะๆนะครับ พวกระเบิดพวกอะไร มีคนเหรอ เฮ้ย ไม่มีนะ
แม่งนอนเป็นงูอยู่
แล้วก็มี เดี๋ยวเราเดินไปอ้อมขวา คนที่ยิงผมเข้าบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือสี่สองนะ เขาอยู่ชั้นบนนะครับ เมื่อกี้ผมเห็นแล้ว วิ่งแบบแบบแบบเดี๋ยวเราจะระเบิดปลานะครับ คือยังไม่ต้องปะทะนะครับ คือเอาระเบิดปลาก่อน เพราะว่าการที่เข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้านี่อาจจะเจอสุ่มแปดสุ่มเก้านะครับ
อ่าตาย
อาจจะโดนยิง
ตายวง
เอ้ยเฮ้ย โอ้โห ง้างระเบิดโคตรสวย แต่ไม่โดนนะ ระเบิดตรงนี้น่าจะเลยครับ
ขอแตกขอแตกขอแตก
อืมปาระเบิดแม่งทุกลูกเลยอะ ไม่โดนหน่อยนะปะอ๋อเขาปาสโมองครับ ต้องระวังหน่อยนะ กด เอฟ วี พี ไว้ เขาน่าจะแอบอยู่ตรงซอกนะว่า
เบสเบสจะพึ่งนะเบส
ซอก
เบสเอ้ยคุณจะพังระเบิดไปหน่อย
อ๋อเขาเกมไก่ คือผมว่าแล้วเขาแอบอยู่ตรงซอกนะครับ เพราะว่าซอกนั้นเป็นซอกเดียวที่หลบระเบิดได้นะครับ เพราะว่ามันมีของบังนะ โอเค ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ
อ้าวไม่มีกด
แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับ ว่าทุกท่านนั้น เค ดี เท่าไหร่ ไม่รู้สิ โอเค thank you for watching ครับ ขอบคุณมากเลยครับ
อ้าวอุ้ย
Winner winner chicken dinner.